โอ้เออเดี๋ยวโอ้ใช่ใหญ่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 มาแล้ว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  โตแล้ว โอ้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 ยังออกก็อยู่ยังออกอยู่ กินนี่ได้กินคือปลากลางขยักขยักขยัก
อ่าได้นั่นเด้
มันบอกกลางมันโก่งเลยมันโก่งเลย
โอ้มันโซนทรายเข้ามาเลยเห็นน่ะ
โดนทรายเข้ามาแล้ว
ใช้งานแต่หัวอยู่คะแนนเบิ่ง
น่ะ น่ะ ออกแล้วออกแล้ว โอ้ใหญ่เลยระดับที่ปลายโอ้ โอ้เข้าปากนะโอ้โจ ยอดโอ้
หมอโตแล้ว
โตมาโตแล้ว โตแล้ว
สำคัญแล้วกระเป๋าสิบหกบ่ไปใช้ได้
สิบหกบ่นี่โอ้ใหญ่แห้ง
เออ
โล มาโศกมันมันเลย
แก่เลยอุ้มไม่ได้พอ
ครับ
ทำไมมันตีเข่าของเขา
โมใหม่โมใหม่
โอ้ใหม่
โมใหม่
สิบหก
เออ
ไงดีตัวนี้
สิบหกกับสิบห้าไปใช้แล้ว
อืม